สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five วันนี้ผมก๊อฟ Catch five จะมาแนะนำเทคนิควิธีการปรับ Windows สิบเอ็ด ให้เหมาะสมสำหรับเกมนะครับ ต้องบอกว่าหลายคนนะครับมีปัญหาว่าเวลาเล่นเกมเก่าในที่เป็น DirectX สิบ DirectX สิบเอ็ด นะครับ แล้วเจอปัญหาว่าเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็มีคนสอบถามมานะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับมีฟังก์ชันที่จะช่วยให้การเล่นเกมรุ่นเก่าๆได้นะครับ ก็คือการปรับให้ตัว Windows สิบเอ็ด เนี่ยเหมาะสมสำหรับเกมนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการตั้งค่าตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปรับ Windows สิบเอ็ด ให้เหมาะสมสำหรับเกมนะครับ กรณีที่ถ้าเกิดเราเล่นเกมเวอร์ชันเก่า DirectX สิบ DirectX สิบเอ็ด นะครับ อาจจะต้องมาเปิดฟังก์ชันนี้เพื่อให้เล่นเกมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนครับ เริ่มต้นก็คือให้เรามาที่หน้าจอ Desktop ครับ คลิกขวาครับ เลือก Display Setting ครับ Display Setting นะครับ ตรงนี้นะ Display Setting กดเข้าไปครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ให้มาด้านล่างสุดครับ หาหัวข้อคำว่ากราฟิกครับ กราฟิกนะครับ นี่ครับ ไอคอนแบบนี้นะครับ กราฟิกนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นมาที่หัวข้อแรกครับ Change Default Graphic Setting ครับ Change Default Graphic Setting ครับ หัวข้อแรกที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้มาที่หัวข้อที่สองครับ Optimization นะครับ ตรงนี้นะ หัวข้อนี้นะครับ Optimization นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเปิดฟังก์ชันนี้จะ compat กับเกมนะครับ ก็คือแล้วก็เพื่อเรากดเปิดครับ แล้วก็ให้เรา restart เกมนะครับ หรือจะ restart เครื่องก็ได้นะครับ ก็คือพอเราเปิดตรงนี้ฟังก์ชันมันจะมีประโยชน์มากกับการเล่นเกมเวอร์ชันเก่านะเนี่ยครับ เพราะว่าพี่ก๊อฟทิ้ง Link ไว้ด้านล่างนะมันจะอธิบายอย่างนี้ครับ การปรับให้เหมาะสำหรับเกมแบบหน้าต่าง Windows สิบเอ็ด ก็คือเนี่ยครับ ก็จะปรับเกมให้เหมาะกับหน้าต่างให้เหมาะสมกับการเล่นเกมของ พี ซี ของคุณนะครับนะสำหรับการนำเสนอเกมสำหรับเกมใหม่ๆ DirectX สิบ DirectX สิบเอ็ด นะครับ เห็นไหมนะครับ ก็คืออันเนี้ยเขาจะบอกว่าถ้าเราเปิดฟังก์ชันเนี้ยมันจะช่วยการปรับกราฟิกนะครับให้เหมาะเกมนะครับ อันเนี้ยก็คือคุณลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานนะครับ กรณีที่เล่นเกมแล้วรู้สึกว่าภาพไม่เต็มจอเล่นไม่ได้นะครับ หรือเอ่อถ้าเกิดใช้งานเล่นเกมแล้วแล้วกระตุกกระตุกนะครับ ก็อาจจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับช่วยในการปรับคุณสมบัติ Windows ให้เหมาะกับเกมของเรานะครับ ใครที่เป็นสายเกมก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ